ถ้าแค่เข้าใจก็แทบไม่มีอะไรเลย ที่วุ่นวายไป แค่ไม่เข้าใจกันเฉยๆ คลิปสรุป เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาทีวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปว่าที่พากันวุ่นวายไป ก็แค่ไม่เข้าใจเฉยๆ ปรากฏการณ์พระผู้ใหญ่ผู้น้อย ประพฤติตน ละเมิดพระธรรมวินัย เป็นอลัชชี เป็นผู้ทุศีลนั้น มันเป็นเรื่องที่คนรุ่นปู่ย่าตายาย ของเราท่านเข้าใจเป็นอย่างดี มันไม่มีอะไรให้จะต้องวุ่นวายไป ที่เรามาวุ่นวายกันในปัจจุบันนี้ มันสะท้อนถึงความล้มเหลวทางการศึกษาของเรา คือโรงเรียนมหาวิทยาลัยของเรา เป็นการศึกษาหมาหางด้วนไปหมด เป็นความล้มเหลวของครอบครัว ของสังคมที่เราสอนเรื่องที่มันเป็นหญ้าปากคอก ง่ายๆใกล้ตัวให้กับลูกหลานเราเข้าใจไม่ได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือคำถามที่คนรุ่นปู่ย่าตายายเรานั้นท่านเลิกถามกันไปแล้วแน่ๆ แต่รุ่นเรากลับเอามาถาม แล้วก็ถามแบบงี่เง่างมงาย คือวุ่นวายไป เพราะความไม่เข้าใจ คำถามหนึ่งก็คือถามว่าทำไมพระเณรยังต้องเรียนทางโลก ซึ่งตรงนี้ก็มีคำตอบมาอย่างน้อยก็สามสี่ร้อยถึงห้าร้อยปีขึ้นไปมาแล้ว ว่าเป็นเพราะคนไทยเรานั้น ไม่ได้เอาคนที่ตั้งใจจะบวชจนตายมาบวช แต่เราเลือกที่จะให้มีประเพณีบวชเรียน ตั้งแต่ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ลูกตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ ก็ให้ได้ไปบวชเป็นเณร เป็นพระหนุ่ม แล้วตอนที่ยังเป็นเณรเป็นพระหนุ่มอยู่นั้น ก็ให้ท่านได้ศึกษาวิชาการทางโลกด้วย ถ้าเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ให้เรียนวิชาการปกครองเอาไว้ด้วย เมื่อสึกออกมาก็จะได้ ถ้าเป็นลูกตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ก็มีอาชีพเลี้ยงตน เป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็จะได้มีวิชาความรู้ปกครองคน อย่างเงี้ยมันก็เป็นคำถามที่มีคำตอบมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่เริ่มมีประเทศสยามของเรามาแล้ว และอีกคำถามหนึ่ง ในตอนนี้ก็คือ ทำไมพระจะต้องรับเงินรับทอง เอาเงินเอาทองไปจับจ่ายใช้สอยเอง อันนี้ก็เหมือนกัน คนโบราณหรืออย่างน้อยก็ ร้อยกว่าปีมานี่ก็รับรู้กันอยู่แล้วว่า ก็ต้อง เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่า พ่อแม่หรือทาง รัฐบาล ไม่สามารถที่จะไปอำนวยความสะดวกให้ท่านได้ อย่างเช่นไม่สามารถที่จะคอยใส่บาตรทุกเช้าให้ท่านได้ ไม่มีใครไปบริการรับส่งท่านไปเรียน ซึ่งเมื่อท่านยังต้องเรียนอยู่ ด้วยเหตุผลดังที่กล่าวตอนต้นนั้น หลายรูปท่านก็ยังจะต้องไปเรียนต่างวัด ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ยังจะต้องนั่งแท็กซี่โหนรถเมล์อย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยหมดคำถามไปตั้งเป็นร้อยปีแล้วว่าทำไมพระเณร จะต้องรับเงินแล้วก็ใช้จ่ายเงิน ซึ่งตรงนี้ก็คือธนบัตร ไม่ใช่ ชาตารูปะที่แปลว่าทองรัชตะที่แปลว่าเงินจริงๆแต่มันเป็นรูปิยะเป็นกหาปณะเป็นมาสกนั้น อันนั้นคือเป็น เงินที่คนที่จะเข้าใจแท้ก็ต้องไปเรียน พระวินัยให้ชัดเจน แล้วคนรุ่นปู่ย่าตายายเขาไม่ถามกันเรื่องนี้ เรื่องพระทุศีลผิดศีลนี่ก็เหมือนกันคนรุ่นปู่ย่าตายายเขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาพากันวุ่นวาย จน ไม่รู้ <laughs> จากจบจากสิ้นก็แค่คนรุ่นเรา ซึ่งมันเป็นความโง่เง่า เป็นความงี่เง่างมงาย สะท้อนถึงความไม่เอาไหนของการศึกษาไทยนะครับ